สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้พามาดูรถสวยๆกันอีกแล้วสำหรับใครที่กำลังหารถนะครับ มือ 2 สวยๆ สภาพดีนะ ที่เป็น segment รุ่นใหญ่นะครับ อย่าง Camry คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ Toyota Camry 2.0 ตัว G ปี 2009 นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถมือ 2 สวยๆ เลยนะลูกค้าได้มาเป็นสีดำนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็น segment ใหญ่ก็คือ segment D นะก็จะเทียบเท่าพวก Accord Teana อะไรแบบนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ราคาดีมากๆสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา 285,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 เท่านั้นนะครับลูกค้านะนานๆเข้ามาทีนะครับสำหรับ Camry ผ่อนถูกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้นะครับเราได้มาเป็นสีดำนะครับ เป็นตัว 2.0G ปี 2009 นะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะลูกค้านะ นี่สวยๆมากกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้พร้อมโลโก้ Toyota ด้วยนะลูกค้าพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะลูกค้าก็ได้ความหรูหรานะครับของ Camry แน่นอนนะครับ แถมราคาไม่แพงลูกค้าผ่อนแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูพวก ด้านข้างกันบ้างนะครับ ลูกค้าต้องบอกก่อนนะครับ ลูกค้าว่านี่คือสภาพก่อนการบำรุงนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือว่าคาสปาเลยนะครับ ก็เอามาให้ชมก่อนนะลูกค้าสวยมากนี่ด้านข้างของเขานะครับ เป็นแม็กสี silver แบบนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นยางมิชลินด้วยนะเอาเก็บงานล้างนิดนึงปัดแม็กนิดนึงก็ได้เลยนะครับลูกค้า มาลูกค้าดูได้เลยนะครับ สีด้านข้างตัวรถนะครับ ค่อนข้างเดิมๆนะ บอกไปแล้วนะ อันนี้ก่อนบำรุงนะครับ ก็จะมีฝุ่นมีเฟิร์นนิดนึงนะครับ เห็นลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบว่ารถผ่อนไม่แพงมากนะครับ แต่ว่ารถดูๆแบบ Camry แบบเนี้ยก็เลยเอามาถ่ายให้ดูก่อนนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นกระจกแบบนี้เลยปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ลูกค้าสีสวยมาก มีตัว คาดแถบโครเมียมมาด้วยนะครับ สวยจริงนะ มือจับของเขาเป็นสีโครเมียมด้วยลูกค้า นะตัดกับสีดำค่อนข้างสวยเลยนะครับ มาเรามาดูกันนะลูกค้าสำหรับใครที่ อย่างที่บอกไปหารถนะครับ ผ่อนไม่แพงนะ แต่ว่าได้รถใหญ่ๆหรูๆออปชั่นคือเต็มๆมาแล้วนะครับ Camry ตัวนี้นั่นเองนะลูกค้า ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์น้อยๆด้วยนะครับเออน่ารักดีเหมือนกันนะครับ มีสปอยเลอร์น้อยๆมาให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมี park sensor 2 จุดเลย นะ ตัวนี้ 2.0G นะครับ ปี 2009 นะ เครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับราคา 285,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายลูกค้านะครับ ส่วนลดสูงสุด 50,000 นะ ช่วยผ่อน 1 ปี ขับฟรี 60-90 วัน ถ้าลูกค้าออกรถเดือนนี้ใช่ไหมผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะครับ คุ้มจริงคุ้มจัดนะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะ ด้านหลังนะครับก็พื้นที่เก็บของกว้างขวางมากลูกค้าด้วยความเป็น Camry ของเขาเนาะ ด้วยความเป็นตัวรถ segment ใหญ่นะครับ ก็พื้นที่ก็จะกว้างมากๆ ลูกค้านี่ มีตัวแผ่นยางให้ด้วยนะครับสำหรับกันน้ำนะ แล้วก็ตัวนู้นก็จะมีที่ล้วงเก็บของด้านหลังนะ ก็คือ สวยงามนะลูกค้าแล้วก็เดิมๆสวยมากเลยสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry 2.0 ตัว G ปี 2009 นะครับ ออปชันด้านในก็คือเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาละครับมาถึงด้านภายในนะครับของ Camry คันนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวพาดูทีละอย่างเลยนะลูกค้าเริ่มจากเบาะกันก่อนเลยนะครับเบาะของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะลูกค้าบอกไปแล้วอีกย้ำอีกทีว่าอันนี้ก่อนบำรุงนะครับยังไม่ได้เก็บงานให้ถ้าลูกค้าสนใจจองเก็บงานให้สวยๆแน่นอนนะครับพร้อมใช้นะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยแบบนี้นะครับปรับได้8ทิศทางแถมมีตัวนวดหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะค่อนข้างออปชั่นดีมากนะครับอันนี้อย่าลืมนะว่าปี 2009 ผ่อนแค่ประมาณ 5,000 นะครับ ก็สามารถกดจากฝั่งนี้ได้ด้วย นี่ ปรับจากฝั่งคนขับก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ก็ 5,000 อ่ะได้ออปชั่นประมาณนี้นี่คือดีมากเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถสักนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่เหยียบเบรก ชึบ เครื่อง 2,000 นะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยความขับมันขับแรงยังมีอยู่ นะลูกค้าอ่ะก่อนอื่นเลย สิ่งที่ต้องลองนะครับก็คือ แอร์ นะไม่มีแอร์เราอยู่ไม่ได้จริงๆ เป็นปรับอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ แอร์ทั้งสองฝั่งนะปรับแยกซ้ายขวาเลย อ่ะมาเดี๋ยวทีละอย่างนะต่อไปก็คือพวงมาลัยแล้วกันนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุปรับวิทยุต่างๆได้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็พวงมาลัยของเขาก็แต่งด้วยลายไม้สวยๆนะครับสภาพดีมากๆลูกค้าถ้าเก็บงานนี่คือน่าจะสวยกริบกว่านี้อีกนะ สวยจริงนะครับแล้วก็มา การตกแต่งต่างๆของเขานะลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับซึ่งก็ตัดกับลายไม้นะครับ ค่อนข้างดูดีมีหน้าจอแบบนี้มาให้ด้วยสามารถกดแบบนี้นะนอกจากฟังวิทยุ FM AM อะไรต่างๆแล้วนะครับก็สามารถใส่แผ่น CD นะจะใส่แผ่น CD DVD ตรงนี้ได้ด้วยนะครับไม่ใช้ก็เก็บไปนะครับ โอเคมากๆเลยครับสำหรับรถผ่อนประมาณ 5,000 เนี่ยนะลูกค้าแล้วก็สภาพต่างๆสวยงามนี่มีกระจกให้ทั้งสองข้างด้วยนะครับไฟต่างๆใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับลูกค้าอันนี้คือเช็คระบบไฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาอ่ะต่อไปดูในส่วนของคอนโซลนะครับคอนโซลของเขาสวยงามนะเป็นลายไม้นะครับสวยๆเลยนะครับก็จะมีที่เก็บของต่างๆนะมีช่องหลายช่องเลยมีที่ชาร์จไฟด้วย นะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านี่ มามันดูดีจริง นะลูกค้าสวยเลยอะถ้าใครกำลังหานะครับรถแบบ เนี่ยผ่อนประมาณ 5,000 แต่ว่าออปชั่นเต็มๆแบบนี้นะแล้วก็นั่งสบายขับสบายนะครับแนะนำคันนี้เลยโอเคด้านหน้าเราค่อนข้างครบถ้วนแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับเอาละครับมาถึงตัวด้านหลังนะครับของคันนี้แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับด้วยความเป็น Camry นะตัว Camry นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะด้วยความเป็นรถหรูนะครับที่ขับสบายนะการนั่งนี่ก็คือ สบายมากๆสำหรับตอนด้านหลังนะครับ ลูกค้าเบาะนุ่มเบาะหนามากๆเลยครับนั่งสบาย มีที่พักแขนแบบนี้วางแก้วน้ำใส่แก้วน้ำได้เลยนะครับ ระบบระบายอากาศถ่ายเทต่างๆ คือเย็นเฉียบลูกค้าเพราะมีแอร์ด้านหลังให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีมือจับต่างๆนะ ตัวด้านข้างเนี่ยจะมีที่เขี่ยบุหรี่ด้วย <laughs> นะ สมัยก่อนเขี่ยบุหรี่นะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ แต่ก็มีให้เผื่อนะ ก็ครบถ้วนเลยสำหรับราคานะครับ 285,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 เดี๋ยวโปรโมชั่นไปทบทวนกันข้างนอกครับ เอาละครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ย้ำอีกที Toyota Camry 2.0 ตัว G ปี 2009 นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา 285,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 เท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุด 50,000 นะครับ ช่วยผ่อน 1 ปี ขับฟรี 60-90 วันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้น 2.79%เท่านั้นด้วยนะครับลูกค้า ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ออกรถนะ เดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ @RegentHomeCar นะลูกค้าแคปหน้าจอส่งมาได้เลย เดี๋ยวจะส่งรูปส่งข้อมูลส่งประวัติต่างๆมาให้นะครับลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้านะครับชอบรถสวยๆอย่าง Camry ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ